สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโพสต์รูปแฟนเศร้าหนักเพื่อนชอบว่าแฟนเราไม่หล่อเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังได้มีสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กในกลุ่มหนึ่งถึงสามีแฟนตนเองพร้อมกับระบุข้อความว่าคิดไงกับเพื่อนที่ชอบว่าแฟนเราไม่หล่อต่อหน้าเราสำหรับเราถ้าเรารักเขาไปแล้วถึงหน้าตาเขาจะขี้เหร่สำหรับคนอื่นแต่เขาหล่อมากที่สุดสำหรับเราณเดชน์ยังชิดซ้ายเจมส์จิยังชิดขวางานนี้หลังจากที่ได้โพสต์ออกไปก็ทำให้มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอีกทั้งยังมีคอมเมนต์ที่พูดแรงจนเกินไปอีกด้วยโดยได้คอมเมนต์ว่าไฟต่ำหรืออีกคอมเมนต์ที่บอกว่างงออกตัวภูมิใจขนาดนี้แต่ปิดหน้าแฟนซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาตอบว่าแฟนเขาอาจจะไม่อยากออกสื่อก็ได้จะงงทำไมรู้จักคำว่า privacy ไหมครับแต่ส่วนมากก็ให้กำลังใจเพราะความรักไม่ได้อยู่ที่หน้าตามันอยู่ที่จิตใจต่างหากโดยได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าบอกเพื่อนไปว่าไม่หล่อแต่เปย์หนักมากอีกท่านบอกว่าผมตอบไปว่าคนเราจะเลือกในสิ่งที่ตัวเองขาดพอมีครบทุกอย่างแล้วไม่ว่าอะไรก็ไม่สำคัญอีกท่านบอกว่าไม่หล่อแต่เขาดีก็โอเคแล้วค่ะได้หล่อแต่แย่เพลียใจอีกท่านบอกว่าตอบไปแบบสวยๆค่ะเสือกอีกท่านบอกว่าหน้าตาไม่สำคัญมันคบกันที่ใจเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ